อยู่ออสเตรเลียค่ะ อยากจะทำแหนมกินเองนะคะ ก็เลยไปซื้อผงแหนมมาค่ะ อันนี้ซื้อมาซองละสองดอลลาร์กว่าๆประมาณ หกสิบเก้า บาทไทยนะคะ เสร็จแล้วก็แวะซูเปอร์มาร์เก็ตหน้าบ้าน Coles นะคะ ซื้อหนังหมูค่ะ อันนี้แพ็คนี้สองดอลลาร์กว่าๆประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทไทยนะคะ แล้วก็หมูสับอีกแพ็คนี้ครึ่งกิโลนะคะห้าดอลลาร์กว่าๆประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าบาทไทยค่ะ วิธีนี้คือง่ายมากๆสำหรับมือใหม่ใครที่ยังไม่เคยทำนะคะ ที่ต้องเตรียมก็มีกระเทียมสับค่ะ แล้วก็ผงแหนมนะคะ ใส่ทั้งซองเลยกับหมูสับครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็มีเกลือแหนมทั้งซองเหมือนกันนะคะ แล้วก็เติมหนังหมูต้มสุกลงไปนะคะ น้ำหนักก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ใส่พริกไปนะคะ ซึ่งขอใช้มือนะคะ ลืมซื้อถุงมือค่ะ ถุงมือที่บ้านหมดด้วยก็ไม่เป็นไรกินเองก็ขยำด้วยมือไปเลยละกันค่ะ ที่สำคัญในระหว่างที่ผสมกันเนี่ยเนื้อหมูสับต้องเย็นเฉียบนะคะ พอผสมเข้ากันแล้วก็ใส่ไปในถุงพลาสติกค่ะ แล้วก็มัดหนังยางให้แน่นๆนะคะ ต้องไล่ลมออกให้หมดด้วยนะคะ อย่าให้ลมเข้าไปง่ายค่ะ นี่ก็แรปอีกรอบนะคะ กลัวลมเข้าเพราะว่าถุงมันสั้นนะคะ ถ้าใช้ผงแหนมแบบนี้ก็ใช้เวลาแค่หนึ่งวันนะคะ ก็พร้อมกินแล้วค่ะเหมาะสำหรับคนใจร้อนแบบตัวเองมากนะคะ
คนนี้
ที่อยากจะกินเร็วๆค่ะ ใครยังไม่เคยทำลองทำดูนะคะ
อย่ามาใส่พริก
ง่ายมากค่ะ